แต่พยายาม อย่าให้ปริมาณที่เยอะเกินไปนะคะพอสมควรนะคะ แล้วก็ ไข่ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะสำหรับร่างกายของเราเนี่ยเพราะไข่เนี่ยมีโปรตีนถ้า เด็กเนี่ยให้ทานวันละ1ฟองถ้าผู้ใหญ่แล้วเนี่ย วันเว้นวันนะคะหรือสัปดาห์ละ2-3 ฟองนะคะ ถามว่าทำไมเด็กเนี่ยต้อง ทานเยอะกว่าผู้ใหญ่เพราะ เด็กเนี่ยต้องการโปรตีน เพราะในไข่เนี่ยจะมีโปรตีนอยู่นะคะ ค่ะต่อมาก็คือควร ควบคุมน้ำหนักให้ได้นะคะ อย่าให้ ลดผิดปกติหรือว่าเพิ่มผิดปกตินะคะ แล้วก็พยายามนอนหลับให้เพียงพอ จะทำให้ถ้าเรานอนไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้ร่างกายจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรานะคะ ดังนั้นเราจึงพยายาม นอนให้ เต็มกับ ร่างกายที่เราต้องการนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือรักษาอารมณ์ให้แจ่มใสแล้วก็ ให้สดชื่นและก็แจ่มใสอยู่เสมอนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้เป็นวิธีการที่จะพัฒนาบุคลิกภาพของเรานะคะ ค่ะต่อมาเราไปฟังสรุป
ค่ะก่อนที่จะจบกันนะคะเราก็มาฟังสรุปกันนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสรุปได้ก็คือว่าการพัฒนาบุคลิกภาพของเราเนี่ยมันจะมีอยู่5ปัจจัยด้วยกันนะคะปัจจัยแรกก็คืออารมณ์นะคะอารมณ์นี่สำคัญนะคะคนบางคนที่จะระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้คนนั้นเป็นคนที่ เสียไปเลยนะคะทางด้านการคบเพื่อน เพื่อนร่วมงานการสอนแบบถ้าเกิดว่าเราเป็นครู เด็กดื้อเด็กไม่ยอมรับฟังเราเราใส่อารมณ์ให้กับเด็กถามว่าเด็กรักเราไหมเด็กไม่รักนะคะตรงนี้คนที่ระงับอารมณ์ได้ก็คือผู้ชนะเสมอนะคะจำเอาไว้นะคะต่อไปก็คือการแต่งกายนะคะเราต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าการที่เราแต่งกายไปเนี่ยมันจะสื่อถึงนิสัยของเราเลยนะคะมีไหมคะคนนิสัยดีแต่งกายยับยุยี่ไม่มีนะคะคนขยันเขาจะแต่งตัวเรียบนะคะสุขุมเหมือนครูแต่งตัวเหมือนครูเป็นเรียบไม่มีทิฏฐิถ้าเกิดว่าหมอก็แต่งตัวแบบหมอนะคะซึ่งตรงนี้จะสื่อนิสัยแล้วก็สื่อการงานของเราได้นะคะ ต่อไปก็เป็นเชื่อมั่นในตนเองนะคะเราอย่าคิดว่าคนอื่นนี่ดีกว่าเราเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราดูคนที่เก่งกว่าเรามันทำให้เรากดดันนะคะทำไมชีวิตเราไม่มีอะไรดีเลยนะคะถ้าเกิ ว่าเราไปมองคนที่ด้อยกว่าเรามันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมามันก็อัลฮัมดุลิลละห์เราดีกว่าเขาแล้วอัลลอฮ์ทำให้เราเนี่ยดีกว่าเขาแล้วถ้าเกิดว่าเราไปมองคนที่เก่งกว่าเราทำไมเราไม่ดีอย่างเขาอ่ะมันก็จะเกิดการไม่พอใจเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือความรู้สึกนึกคิดนะคะ ความรู้สึกเนี่ยเราต้องมองโลกในแง่บวกนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบใครนะคะเราเห็นหน้าเขาเราไม่ชอบเราก็ต้องทักนะคะเป็นมารยาทนะคะ เก็บชอบเหมือนได้ยินไหมคะสำนวนที่ว่า ใส่ไว้นอกขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอกขุ่นไว้ในนะคะ ถึงจะโกรธแค่ไหนก็ต้องเก็บนะคะเอาใส่เข้าไว้นะคะ ต่อไปก็คือเหมือนกับความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดไปก็ต้องสำนึกผิดนะคะอย่าไปว่าเพื่อนเพื่อนอ่ะผิดทุกอย่างเราเนี่ยแหละเป็นคนผิดเราต้องนึกถึงเราก่อนนะคะที่จะนึกถึงเพื่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปคือสุขภาพอนามัยอย่างเช่นออกกำลังกายประมาณนี้นะคะเราก็ต้อง เราจริงๆแล้วเราก็ออกกำลังกายขึ้นบันไดลงบันไดแต่ว่ามันคงจะไม่เพียงพอกับสิ่งที่เรากินไปนะคะเพราะว่าเรากินเยอะเกินกว่าที่ออกกำลังกายนะคะ แล้วครูสำคัญนะครูต้องไม่อ้วนเกินไปต้องไม่ผอมเกินไปรู้สึกว่าเข้าตัวเอง <laughs> ก็ผิวก็ต้องเนียนอย่าปล่อยให้มันขรุขระเกินไปต้องดูแลบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยกันดิฉันจะจบการนำเสนอแค่นี้เพราะเพื่อนรออยู่เป็นแถวเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่ากลุ่มดิฉันพูดผิดประการใดก็ขอมาอาฟไว้ณที่นี้ด้วยมันเป็นความผิดพลาดของกลุ่มดิฉันเองนะคะถ้าเกิดว่าสิ่งดีๆที่พูดไปก็มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เมตตาดิฉันกลุ่มดิฉันให้พูดแต่สิ่งดีๆออกไปนะคะสำหรับวันนี้ก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์